สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อทำอะไรครับวันเนี้ย
น้องกระตา
เฮ็ดห่วงกระตาคุริศสวัสดีค่ะคุริศทำอะไรคะ
สวัสดีครับ
ได้กี่อันแล้วคะวันเนี้ย
อันนี้เพิ่งได้สามวันเอง
<laughs>
<laughs> ช่วยพ่อตาช่วยพ่อตาครับ
ช่วยพ่อตาค่ะ ช่วยพ่อตาลูกเขยที่ดีต้องช่วยพ่อตา
ฝีมือไม่มีไม่ดีหรอกครับฝีมือ
เย็นไหมครับ เย็นสบายไหมครับ
ฝีมือสู้พ่อตาไม่ได้ แต่ว่าอาศัยว่า ใช้แรง
เสียยาก
บ่ได้เปิดแอร์ยากนะพ่อเนาะโอ้ยอยากให้แม่มานอนนำได้แต่แม่ไม่ยอมออกมาค่ะ แม่แช่มไม่ยอมออกมาเลย
เด็กปู
เออลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ หน้าดำปี้เลยค่ะครูอุ้มพันธุ์ก็หน้าดำหน้าแลหน้าดำแล้วค่ะพี่น้อง มันแดดมันช่วงนี้มันหนาแดดแห้งเนาะ แดดแห้งลมพัดแห้งแห้ง ก็เป็นบรรยากาศที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาค่ะ เย็นสบายแอร์ธรรมชาติ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ การจักสานตะกร้า สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่น คุณพ่อของคุณโคมพันตุลากันค่ะ ซึ่งท่านมีอายุ แปดสิบหก ปีแล้วค่ะ เป็นที่เคารพรักของคุณโคมพันธ์แล้วก็ลูกๆหลานๆกับคุณแม่แช่มชมชื่นค่ะ พ่อก็เป็นคนที่มีความ เพียรพยายามอดทนหลายพี่น้อง มีความเพียรเป็นที่ตั้งเลยคุณพ่อง่ามชมชื่น เป็นต้นแบบของโคมพันตุลากันค่ะ โคมพันก็เดินรอยตามคุณพ่อเลยค่ะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคนะคะ ไม่ว่างานใหญ่งานเล็กงานหนักงานอะไรต่างๆเนี่ยก็คือไม่หวั่นเลยนะคะ ถ้าเรามีใจมุ่งมั่นตั้งใจมีใจสู้ใจเกินร้อย เราทำงานให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย เราตั้งเป้าไว้แล้วว่าเราจะทำงานให้สำเร็จนะ เราก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจครูฤทธิ์ก็เหมือนกันค่ะสำริดก็เหมือนกันเนี่ยค่ะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ขยันทำงาน <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสอากาศดีค่ะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังใช้เชือก มัดทำไมคะคุณพ่อ
มาจงไว้
มัดจองกันไว้ พ่อคือเฮ็ดคือจังธนูแท้บัดเนี่ย ดิ คือพ่อพ่อเอาเก้าอี้ออกไหมคะเอาออกไหมเนี่ย ออกไปเลย พ่อจะได้ทำสบาย เบิ้งเบิ้งเด้อค่ะพี่น้อง ปากกัดตีนถีบ เอาเท้าคมไว้ขออภัยด้วยค่ะพ่อนะ เอาเท้าเหยียบไว้พร้อม อันนี้ก็เป็นการทำให้คุณพ่อได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ ได้ดึงได้จับ ได้สาน ได้ใช้สมาธินะก็จะทำให้คุณพ่อมีสมาธิดีขึ้น แล้วก็ความจำก็เป็นเลิศค่ะ ถึงแม้ว่าจะอายุ แปดสิบหก ปี แต่พ่อก็ยังจำได้นี่แหละ เพราะว่าพ่อได้มีสมาธิในการทำงาน การที่ผู้สูงวัยหรือว่าทุกคนนั่นแหละค่ะ ไม่จำเป็นเฉพาะผู้สูงวัย ถ้าเรามีสมาธิใจจดจ่ออยู่กับงาน ฝึกสมาธิความจำเราก็จะดีค่ะ มันจะมีผลต่อสมอง อ่า ความจำเราก็จะดีด้วย แล้วก็จะทำให้เรามีความสุข สงบร่มเย็น ถ้าเรามีการมีงานทำอะค่ะ จิตใจเราก็ต้องจดจ่ออยู่กับงานที่ทำนะ ก็จะทำให้เราสบายใจไปด้วยค่ะ แล้วโดยเฉพาะที่บรรยากาศดีๆค่ะ พี่น้องนำท้องให้ท้องนานี่โอ้ยทุ่งให้ทุ่งนานี่เย็นพูดอะ พูดอะพี่น้องเบิ้งค่ะเบิ้งเบิ้งคุ้มพันที่ไทยเบิ้งว่าว่าลมแรงขนาดใดเนอะ ลมแรงมากเลยค่ะ ใบไม้ใบไม้เนี่ยพลิ้วไหวไปตามแรงลมสวยงาม ธรรมชาติที่สวยงามมากเลยค่ะ เบิ้งค่ะพี่น้อง อันนี้อยู่ใต้ต้นต้นมะค่าด้วยค่ะ ต้นมะค่า งามงามพุ่นนะคะ ท้องไห้ท้องนาทางหลังนี่ก็ที่เป็นของน้ำด้วยค่ะ ของน้ำทางพุ่นก็เป็นภูแลนค้าค่ะ ทางพี่ก็ที่เป็นอีหยังเนี่ยเป็นต้นต้นต้นกอบงค่ะไผ่บง ที่คุ้มพันกับคุณพ่อไปนั่ง นั่งศาลเมื่อก้อนพุ่นนะคะเมื่อก้อนเนี่ยไปนั่งอยู่ใต้ต้นบงนะคะนี่ค่ะถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้ดูบรรยากาศธรรมชาติท้องไร่ท้องนาอ่า เอฟ ซี ที่ไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่น ที่คิดถึงบ้านนะก็จะได้ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเราค่ะ ก็จะสบายหูสบายตาค่ะพี่น้องโอ้ยเย็นสบายเบิ้งเบิ้งสังเกตดูชายชายเสื้อของคุณพ่อค่ะ พัดแวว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 อยู่เลยค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเย็นหลาย อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ ก็ได้ดูคุณพ่อทำหวงตะกร้าไปนำเด้อค่ะ ใกล้ยีแล้วแล้วค่ะ เบิ้งนะเราเรากำลังเอาเข้าดันอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ใกล้จะเสร็จอีกแล้วหนึ่งอัน นะวันนี้เราจะทำหวงตะกร้าให้เสร็จเลยค่ะ เพราะว่าย่านย่านอย่างว่าที่ย่านก้านตาลมันแห้งค่ะพี่น้อง ถ้าก้านตาลแห้งแล้วมันก็ มันก็จังไดล่ะมันก็ มันก็เฮ็ดยากเนาะมันดัดยาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ พ่อใกล้เสร็จแล้วนี่ ครูฤทธิ์อะเป็นคนถากถากออกให้พ่อรอบแรก รอบที่สองคุณพ่อกติบ้านเราตามต้องการนะคะ ว่าที่เอาห่วงใยขนาดใด พ่อก็จะมาเหลาเองนะให้ให้ลูกเขยถากไว้สักก้อน ถากรอบแรกก้อนค่ะ นี่ค่ะ พ่อก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน วันนี้ไม่ได้ไปหาหมอค่ะ วันนี้เป็นวัน วันพุธค่ะ มื้ออื่นที่ได้ไปค่ะ มื้ออื่นที่ได้พาคุณพ่อไปอีก พ่อพรุ่งนี้ตอนเช้าใช่ไหมคะ แม่นบอก มื้ออื่นเขาไปตอนเช้าติไปหาหมอ กี่โมงพ่อเก้าโมงเหรอ
สามโมง
โอ้สามโมงเราต้องไปแต่เช้าพรุ่งนี้ค่ะ อันดับแรกที่ต้องเตรียมคือกระเป๋าตังค์ เตรียมกระเป๋าตังค์กับผ้าเช็ดหน้าก้อนหมู่เลยเดี๋ยวมื้ออื่นหนูจะเตรียมซอย
ไม่ออกจากถุงเราก็ลืมไป
เออห้ามเอาออกจากถุงเลยเนาะ ลืมเลยค่ะเมื่อวานเนี่ยไปหาหมอแล้วลืมลืมกระเป๋าตังค์ค่ะแล้วก็บัตรประชาชนก็ลืมตัวต้องได้ใช้บัตรดีที่ให้หลานเอาไปส่งค่ะเมื่อวานเนี่ยรถก็ติดหลายเด้อพี่น้องไอ้ ไอ้คนเพ่นไปทำงานเพ่นลงกรุงเทพค่ะเมื่อวานเนี่ย รถติด เอ่อระยะทางสองกิโลนะคะใช้เวลาเป็นเกือบ ยี่สิบ นาทีเลยค่ะ คุณหมอต้องรอเมื่อวานเนี่ยคุณหมอรอคุณพ่อ ได้เวลาโดนหลายเพราะว่ารถติด แต่ก็ โอเคค่ะกลับ พ่อเอ่อพี่ฤทธิ์ได้ได้ไปรอพ่อหรือว่าพ่อรอเมื่อวาน อ๋อพ่อรอใช่ไหม พ่อรออยู่ตรงไหนข้างในหรือข้างนอก
ข้างนอก
พ่อไม่ร้อนเหรอคะ
นอน
ทำไมไม่รออยู่ข้างในคะ
เห็นบ่เห็น
ย่านบ่เห็น <laughs> ต้องขออภัยนะคะเมื่อวานลูกก็ไปรับช้านิดนึง <laughs> อยู่ข้างในพ่อก็เห็นอยู่ดีแหละหนูก็เข้าไปตามพ่ออยู่ข้างในอยู่ดีแหละถ้าไม่เห็นพ่ออยู่ข้างนอกอ่ะพ่อก็นั่งอยู่ข้างในเนี่ยเพราะว่าเป็นห้องแอร์เย็นสบายนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะนั่งอยู่ตรงโซฟาน่ะ
ญาติเขาหนีไปบ้านนี่จาก
ผู้ใด
พวกอยู่หันแล้วเขาก็หนีไปบ้านไปบ้านมันเนาะ
หมอ วาย ก็
เขาจะไปอยู่หัน
เขาต้องส่งคนไข้ก่อนหมอน่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันตุลากันเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่องามชมชื่นครูฤทธิ์ตุลากันนะคะสามีครูพันตุลากันนะคะวันนี้ก็มาสามคน ค่ะขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ นี่ค่ะเวลาทำเราก็ต้องดัดให้มันโค้งๆงามๆนี่ค่ะคือลักษณะของห่วงกระตานะคะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้สวยจังเลยขอบคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดี เอฟ ซี ชูขึ้นเลยค่ะชูขึ้นเลยค่ะสวัสดีค่ะพ่อขาชูขึ้นอีกหน่อยชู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 ห่วงตะกร้าโอ้สวยมากเลย